ยำฉาและเทชินฮังคิดว่าเซลตายแล้วสำเร็จแล้วนะทุกคนแต่ทุกคนก็ยังคงกังวลอยู่นักข่าวและแก๊งมิสเตอร์ซาตานเองก็คิดเช่นเดียวกันทั้งที่มิสเตอร์ซาตานอยากจะเป็นคนจัดการแท้ๆโกคูยังคงงงกับเซลทั้งๆที่อยู่ในสภาพแบบนี้แต่ยังมีจิตหลงเหลืออยู่อีกเยอะเลยคุริลินก็ตะโกนออกมาระวังตัวด้วยโกคูเซลน่าจะฟื้นคืนชีพนะแล้วท่อนล่างของเซลก็กระโดดลุกขึ้นมันงอกส่วนที่หายไปออกมาใหม่ฟื้นคืนชีพเรียบร้อย พลังของเซลก็ลดลงไปเยอะของโกคูเองก็เช่นกันทั้งคู่เริ่มเบ่งพลังการต่อสู้อันดุเดือดเลือดพล่านก็เริ่มขึ้นอีกครั้งเซลโจมตีโกคูก็สวนกลับไปแผ่นดินสั่นไหว ทั้งสองฝ่ายน่าจะใช้พลังไปมากแน่ๆจากพลังคลื่นเต่าเมื่อกี้แต่ว่าก็ยังสามารถสู้ได้ถึงขนาดนี้อีก โกคูใช้ท่า Volley Wave ยิงไปที่เซลอย่างต่อเนื่องเซลก็รับไปเต็มๆจนฝุ่นควันฟุ้งกระจายจนเซลทนไม่ไหวเขาใช้ barrier ล้อมรอบตัวขยายใหญ่ออกไปเรื่อยๆการโจมตีของโกคูทำให้เซลถึงขั้นต้องกาง barrier พลังโจมตีรุนแรงกว่าที่เซลคิด โกคูก็หยุดลง barrier ของเซลก็หายไป พลังลดลงไปเยอะเซลก็เช่นกันแต่โกคูแย่กว่าเซลจึงเยาะเย้ยจะกินถั่วเซียนอะไรนั่นก็ได้นะน่าจะเป็นการแข่งขันที่วิเศษยิ่งขึ้นไปอีกทรังก็ว่าเป็นโอกาสแล้วจึงบอกให้คุริลินเอาถั่วเซียนให้โกคูกินแล้วทุกคนช่วยกันรุมต้องชนะเซลได้แน่นอนแต่คุริลินและทุกคนกลับนิ่งเฉยเบจิต้าจึงบอกให้ทรังเงียบซะดูเหมือนว่าแกจะไม่มีความภาคภูมิใจของชาวไซย่าสินะเจ้านั่นคงยอมตายดีกว่าเลือกใช้วิธีแบบนั้นซะอีก โกคูยิ้มแล้วก็ลดพลังลงแพ้แล้วเรายอมแพ้เซลเรารู้แล้วว่าแกแข็งแกร่งขนาดไหนเราไม่สู้แล้วทุกคนถึงกับตกตะลึงเซลเองก็เช่นกันจีจี้ที่ดูไลฟ์สดอยู่ที่บ้านถึงกับเป็นลมแล้วตอนนี้ก็จบลง ตอนที่เซล barrier หายไปหน้าตาเซลแปลกไปนะครับ